มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ ป่าไม้เป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งต่อความคงอยู่ของประเทศนะครับ เพราะป่าไม้มีอิทธิพลต่อการเพาะปลูก เนื่องจากป่าไม้มีความสัมพันธ์กับน้ำและสภาพอากาศ ถ้าบริเวณใดมีป่าไม้มาก บริเวณนั้นก็จะมีความชุ่มชื้น เพราะต้นไม้จะคายความชื้นออกมา ทำให้สภาพอากาศเย็นและเกิดฝนตกได้ครับ รวมถึงพันไม้ประจำท้องถิ่นและพืชพันธุ์หลายชนิด จนเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติที่มีอยู่หลายแห่งในผืนแผ่นดินไทยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองมุมบวก รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยมีความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติ มีพืชพันธุ์ไม้หลายชนิด ที่เป็นพืชเศรษฐกิจอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศค่ะ ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ทั้งดิน น้ำ และป่า โดยมีแม่น้ำสายบุรี แม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำสุไหงโกลก ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน วิถีชุมชนดำเนินไปอย่างเรียบง่ายค่ะ โดยอยู่บนพื้นฐานของการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติในการยังชีพ แต่ด้วยการเจริญเติบโตของชุมชนเมืองที่เข้ามาลุกล้ำวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น นับตั้งแต่มีการพัฒนาด้านกายภาพ เพื่อรองรับธุรกิจเชิงเดี่ยว เช่น นากุ้ง บ่อปลา ตลอดจนถึงปาล์มน้ำมัน ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ทำให้ธรรมชาติขาดความสมดุล การดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหากขาดการอนุรักษ์พันไม้ โดยเฉพาะพันไม้ประจำท้องถิ่น ปล่อยให้เขาสูญหายไป ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆค่ะ ดังนั้นสวนพฤกษศาสตร์ชายแดนภาคใต้ตามพระราชเสาวนีย์จังหวัดนราธิวาสได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ โดยพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีสวนพฤกษศาสตร์สำหรับรวบรวมพันไม้ประจำถิ่น เพื่อการศึกษา การนันทนาการ และการท่องเที่ยวของประชาชน ดังเช่นพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจะมีความน่าสนใจขนาดไหน คุณผู้ชมตามหนูเล็กไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า พระราชทานพระราชดำริกับนายพลากรสุวรรณรัตน์ เมื่อครั้งเป็นผู้อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ความว่าให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสวนพฤกษศาสตร์สำหรับรวบรวมพันไม้ประจำถิ่น
ให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสวนพฤกษศาสตร์สำหรับรวบรวมพันไม้ประจำถิ่น
เพื่อการศึกษา
เพื่อการศึกษา
การนันทนาการ
การนันทนาการ
และการท่องเที่ยวของประชาชน
และการท่องเที่ยวของประชาชน
โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสและแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการพัฒนาและดำเนินกิจกรรมด้านการจัดสวนพฤกษศาสตร์ รวมทั้งให้เป็นสถานที่สร้างงาน และเสริมสร้างรายได้ของราษฎรในพื้นที่ จากการจำหน่ายของที่ระลึก และการให้บริการเยี่ยมชมพื้นที่ที่ไม่ทำลายธรรมชาติอีกด้วยครับ
ประมาณในห่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต้นๆเนี่ยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยได้แปลพระราชฐานที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศเนี่ยนะครับ นะพระองค์ท่านเนี่ย มีแนวพระดำริว่าอยากจะให้ พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับมีสวนพฤกษศาสตร์ เช่นที่เชียงใหม่นะครับทั้งนี้เพื่อ เป็นการ รวบรวมพันไม้ในท้องถิ่นภาคใต้ในท้องถิ่นคาบสมุทรมลายูเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าฮาราบาลาหรือป่าพุทธแดงนะครับ มารวบรวมไว้ที่นี่เพื่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวในเรื่องของพฤกษศาสตร์พื้นที่ส่วนนี้พอเราดำเนินการในรูปแบบของสวนพฤกษศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเป็นพื้นที่ลักษณะที่มันมีความสวยงามนะครับก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นครับผม ก็คือในประเทศไทยนะครับการจัดการเรื่องสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยครับใน ในห่วงปีหลังๆมาเนี่ยเราไม่สามารถเลือก ขนาดพื้นที่นะครับที่มันเป็นที่โล่งนะครับแล้วก็เราจัดการในรูปแบบของสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยได้เต็มที่นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีจำนวนขนาดที่ไม่ใหญ่โตเราก็จะรวบรวมพันไม้ไว้เป็นหมวดหมู่สวนพฤกษศาสตร์ชายแดนภาคใต้เนี่ยครับเราก็ไม่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ลักษณะอย่างนั้นนะครับเราก็พยายามเอาพันไม้เด่นๆนะครับเช่นที่นี่ก็จะมีจัดไว้เป็นวงขิงข่าวงยาง วง บงปาล์มนะครับแล้วก็มีพวกพันไม้ดอกหอมพันไม้น้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ครับผม
คุณผู้ชมครับสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสำนักเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ได้รวบรวมพันไม้ประจำถิ่นภาคใต้ของประเทศไทยและบริเวณคาบสมุทรมลายูที่มีอยู่มากมายทั้งพันธุ์พืชไม้บกไม้น้ำพันไม้ดอกหอมวงยางวงขิงข่าและพืชที่มีค่าหายากอีกมากมายหากไม่มีการศึกษาและเก็บพันไม้ไว้พืชหลายชนิดอาจจะสูญพันธุ์ไปจากท้องถิ่นได้ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปชมธรรมชาติของที่นี่กันครับ
ก็พื้นที่นี้ก็จะมีพวกวงปาล์มนะครับไม้วงปาล์มถ้าสังเกตดูนี่ก็จะมีพวกหมากแดงนะครับเป็นไม้ถิ่นที่นี่อันนี้ก็
ค่ะ ค่ะหมากแดง
กระเพาะเหลือง
ค่ะ
กระเพาะเหลืองนี่เป็นพันไม้ที่ อยู่ในป่าพรุตัวแดงนะครับแล้วก็ไอ้พวกนุค้อพลุนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะมีพวกปาล์มมาจากต่างประเทศเพื่อเราเพิ่มความสวยงามในพื้นที่บริเวณนี้ครับ
เรามีหลักเกณฑ์ในการเลือกพวกพันไม้แบบนี้ยังไงคะ ที่จะนำเข้ามา
ก็ในพวกพวกนี้นะครับเราต้องศึกษาก่อนว่าลักษณะของที่มาอยู่เป็นกลุ่มนะครับว่ามันมีลักษณะเด่นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเรารู้ลักษณะเด่นตรงนั้นแล้วก็พยายามมารวบรวมอะไรไว้อ่าเราจะรวบรวมพันไม้วงปาล์มนะครับถัดไปนู้นเราก็จะมีพวกวงยางก็มีแล้วก็ด้านนี้จะมีพวกขิงข่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยรอบๆอ่างเนี่ยนะครับเราจะมีพันไม้พวกพันไม้ที่ว่าให้ดอกหอมนะครับครับ
ค่ะ
ในพื้นที่บริเวณนี้ครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ามีพืชพันธุ์ไม้อะไรกันบ้าง ไปค่ะพี่ไพบูลย์
เนี่ยก่อนเข้าไปในเส้นทางนี้นะครับในเราก็พยายามจะปรับปรับภูมิทัศน์อะไรให้มันมีความสวยงามพวกไม้ที่เรามาลงมาปลูกแถวนี้นะครับ
มันก็ ค่ะ นี่คือเราปลูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าธรรมชาติมันเนี่ย เวลาเราเราดูนะครับมันมันไม่ค่อยสวยงามมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมันไม่ เชิญชวนไม่เร้าใจที่ คนที่จะมาเที่ยวชมเนี่ยจะเข้ามาชมนะครับพวกพันไม้พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเก็บมาจากใน ป่าเขาสำนักทั้งหมดเลยครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่าว่านไอ้พวกไอ้หางช้างพวกนี้ครับไอ้นี่พวกเฟิร์น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้พวกอย่าเป็นพวกเต่าล้างพวกนี้ครับ
แล้วมันมีประโยชน์ในการใช้
แน่นอนแน่นอนไอ้ทุกอย่างนะครับมันจะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ค่ะเหมือนว่านนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ก็มันเป็นพวกคือพืชพืชทุกอย่างนี่ครับมันก็เป็นความเป็นยาความเป็นสมุนไพรในเรื่องของความเป็นไม้ประดับนี่มันก็จะมีอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนี่เราเป็นคนปลูกเองทั้งหมดเลย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับเราเอามาเสริมครับแต่ว่าถ้าถัดออกไปนี่ประมาณสัก
ไม่ ค่ะ
สองถึงสาม เมตรเนี่ยไม่เกินห้าเมตรเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นของธรรมชาติในเส้นทางเนี่ยถ้าหากว่า
ค่ะ
เราจัดให้มันเป็นของธรรมชาติจริงๆแล้วก็ มันคือพูดง่ายๆว่ามันไม่น่าดูนะครับเราก็จะปรับภูมิทัศน์ในสองข้างทางเนี่ยให้มันดูสวยงามร่มรื่นพวกนี้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าธรรมชาติของที่นี่ที่มีทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นว่านหางช้างต้นเต่าร้างและต้นไม้ต่างๆนานาชนิดที่เรียงกันอย่างสวยงามนั่นก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดินและความบริสุทธิ์ของป่าที่ไม่ถูกรบกวนครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากใบไม้ของต้นไม้ที่นี่ที่มีความเขียวชอุ่มนั่นเองครับ
เราจะเพาะพวกพันไม้นะครับเช่นพันไม้ที่ ที่สำคัญตรงนี้เนี่ย เป็นพันไม้ที่ทรงปลูก นะครับเช่นพระตำหนักในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเนี่ย มันจะมีตะเคียนทอง นะครับผมก็จะไปเก็บที่นั่นนะครับไปเก็บมาเพาะพันธุ์แล้วก็เอาไว้แจกจ่ายในช่วงที่มันมีวันสำคัญ
ค่ะ
นะครับของทางชาติ ของทางชาติของทางศาสนาเช่นว่า
ค่ะ
วันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติแล้วก็ไปปลูกอะไรกันขยายพันธุ์อะไรข้างนอกต่อครับ
ค่ะ
ไอ้พวกพันไม้ เด่นๆของพื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับก็มันจะมีมะคะนะครับเป็นไม้ที่ลักษณะเด่นของป่านี้เลยซึ่งในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีอยู่ประมาณสามแห่ง
ค่ะ
นะครับก็คือบริเวณเขาสำนักบริเวณนี้ แล้วก็บริเวณเขายนหยงที่เป็นตั้งพระฐานทักษิณราชนิเวศนะครับแล้วก็ป่าบุกิตามง
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกมะคะ นะครับที่เด่นๆของของป่าตรงส่วนนี้ครับ
หลังจากที่เราได้เดินสำรวจเส้นทางทางธรรมชาตินะคะ เราก็จะเจอกับต้นไม้ประจำถิ่นนะคะ อย่างเช่นต้นมะคะ
มะคะ
แล้วก็มีต้นอะไรอีกคะพี่ไพบูลย์ต้นแอ๊ก
ต้นแอคครับต้นแอคครับซึ่งที่นี่นะครับในแอคที่นี่เนี่ยมันจะมีเป็นไม้ลักษณะเด่นเป็นไม้ประจำถิ่นของที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเคยสำรวจพบเนี่ยมันก็จะมีประมาณอยู่ สามแห่งนะครับในป่าในเขตป่านะครับก็คือบริเวณที่หนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้บริเวณป่าเขาสำนักแล้วก็บริเวณที่สองก็บริเวณป่าเขาตันหยง
ค่ะ
แล้วก็บริเวณที่สามก็บริเวณป่าบุกิตามงนะครับซึ่งมะคะเนี่ยจะเป็นไม้วงยางมีลักษณะของ
ค่ะ
ไม้เนื้อแข็งที่นำมาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างได้นะครับถ้าหากว่าเรามาในช่วงที่มันออกดอกนะครับไม้มะค่าเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเต็มเต็มป่านี่เลยซึ่งสวยมาก
อืมค่ะ
นะครับนอกนอกจากนี้ก็มีพวกมะค่า นะครับมะค่าก็จะเป็นไม้เด่นมะค่าเนี่ยก็ ชื่อคล้ายๆมะค่าพวกลักษณะรูปทรงหน้าตาอะไรก็คล้ายมะค่าก็ลักษณะเนื้อไม้ก็ใช้ในการก่อสร้างอะไรเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ หลากหลายพันธุ์ เป็น แสดง
คุณผู้ชมครับ ไม้แอ๊กพันไม้โบราณจากป่าฮาลาบาลาและพันไม้หายากนานาชนิด ที่ได้เติบโตขึ้นในสวนพฤกษศาสตร์ชายแดนภาคใต้ตามพระราชเสาวนีย์จังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของสวนแห่งนี้ จึงสามารถเป็นแหล่งการศึกษาพันไม้ต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังมีพันไม้บกและพันไม้น้ำ พันไม้ดอกหอมอีกด้วยครับรวมถึงมีจุดรวบรวมแสดงพันไม้หายากหลากหลายชนิด ให้ได้ศึกษาหาความรู้และทำการวิจัยอีกด้วยครับ เอาเป็นว่าเราไปชมกันต่อเลยครับ
ก็อยากจะพามาเยี่ยมชมในเรือนเพาะชำแล้วก็แสดงพันไม้
เรือนเพาะชำและแสดงพันไม้โอ้โห
ครับสำหรับไอเรือนแสดงพันไม้เนี่ย เราไปได้ไปเก็บ
ค่ะ
นะครับไปสำรวจแล้วก็จัดเก็บมาจากพวกป่าเขาสำนักนะครับความตั้งใจแรกที่พวกเราจัดทำเนี่ย วัตถุประสงค์เพื่อสนองแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่
ค่ะ
พระองค์เนี่ยมี แนวพระราชดำริจะให้พวกชุมชนนะครับประชาชนคนไทยเนี่ยนำไอ้พวกสมุนไพรเนี่ยมาใช้นะครับมาใช้เพื่อที่ว่าจะมาบำรุงรักษาดูแลสุขภาพอะไรของตัวเองนะครับทีนี้ตอนที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยครับเราไปศึกษากับชาวบ้านว่าชาวบ้านเนี่ยเดิมในอดีตเนี่ยเขามีไอ้พวก
ค่ะ
มีพืชชนิดใดบ้างนะครับเราเราได้ทั้งผู้สมุนพืชสมุนไพรแล้วรวมทั้งพวก พวกไม้ประดับนะครับพวกไม้ประดับที่ว่า
ค่ะ
สวยงามนะครับเราก็ได้มารวบรวมในในในพื้นที่แห่งนี้ไว้นะครับพร้อมทั้ง มีการติดตั้งชื่อ
ค่ะ
ให้ความรู้สำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษา นอกจากที่ว่าเราจะให้ความรู้ของผู้ที่เข้ามาศึกษาในพื้นที่ตรงแห่งนี้แล้วนะครับชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับเราก็จะบอกเขาว่าเนี่ยคุณมีของดีอะไรบ้างอย่างเช่นในพวกนี้นะครับเป็นพวกพืชสมุนไพรซึ่งในอดีตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาใช้นะครับเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นด้วยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
มีจุดไหนบ้างคะที่ถ้าคนมาศึกษาแล้วนอกจากเส้นทางธรรมชาติเนี่ยค่ะจะได้ความรู้
ก็
จากที่สวนพฤกษศาสตร์อีก
ก็ที่ที่นี่ครับผมพยายามผมพยายามจะเอาที่ของมันมันเป็นไฮไลท์นะครับที่นอกเหนือจาก เรามี ซึ่งธรรมชาติที่เรามันสวยงามอยู่แล้วไฮไลท์ตรงนี้ก็คือว่าพวกพืชสมุนไพรแล้วก็พวกไม้ประดับพวกไม้ผลกินได้ในป่าที่มาโชว์
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประจำท้องถิ่นหรือว่าได้นำมาจากที่อื่นด้วยคะพี่ไพบูลย์
ก็เป็นไม้ในท้องถิ่นในพื้นป่าเขาสำนักเลยนะครับในในไอ้พวกพืชตรงที่เรามาเก็บรวบรวมไว้เนี่ยก็จะเป็นพวกไม้ในป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสำนักยกเว้นว่าไอ้พวกไม้ยืนต้นที่เราเห็นตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็คือก่อนที่มันจะใหญ่อย่างนี้เนี่ยเราก็ไปขุดล้อมไปขุดล้อมมาเสร็จแล้วก็
ค่ะ
เราก็มาวางไว้วางไว้ก็บางทีเราปลูกไม่ทันรากมันแทงอย่างลึกลงไปในดินนะครับเราก็จะไม่ทำลายมันก็ปล่อยมันเจริญเติบโตแล้วก็เนี่ยมารวบรวมเอาพวกไม้พื้นล่างที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มามา จัดแสดงแล้วก็ให้ความรู้
ค่ะ
นะครับให้ความรู้กับ พวกผู้เข้ามาใช้บริการในพื้นที่ตรงส่วนนี้
ค่ะพี่ไพบูลย์คะนอกจากจุดแสดงพันไม้แล้วเรามีการเพาะชำด้วยเดี๋ยวพาหนูไปดูหน่อยค่ะว่าเรามีวิธีการเพาะชำต้นไม้ยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับด้านหน้าเนี่ยครับ พื้นที่เรียนรู้การเพาะชำเนี่ยครับเราก็จะพยายามให้
ค่ะ
พวกนักเรียนนะครับพวกนักศึกษาเนี่ยพวกไม้บางอย่างถ้าเราทราบมานะครับว่าวิธีการเพาะชำเนี่ยมันง่ายมากแค่ปักชำมันก็ติดนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างพวกไม้ที่มันเป็นเมล็ดหนานะครับไม้ที่เป็นเมล็ดหนาเนี่ยบางทีเราต้องต้มเราต้องเผาไฟนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอการการเจริญเติบโตการงอกของเมล็ดเนี่ยมันก็จะไม่มี
ค่ะ
นะครับ เราจะเน้นในเรื่องในส่วนของเด็กๆพวกเยาวชนนะครับที่ จะปลูกสร้างไอ้พวกจิตสำนึกนะครับในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกป่าไม้ของเรานะครับซึ่ง
ค่ะ
วิสัยทัศน์เนี่ยครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยกรมอุทยานตั้งว่าเราจะเพิ่มพื้นที่ป่าให้มันเพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้เพื่อที่ว่า ในธรรมชาติของเราไอ้ป่าธรรมชาติของเราเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น
คือจะเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็มันจะมีใบจะ
อ่า
ที่นี่นั้นมีความพร้อมในเรื่องของธรรมชาติและพันไม้ต่างๆ รวมถึงเหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ จึงเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางธรรมชาติ และรวบรวมพันไม้ในท้องถิ่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีประโยชน์ต่อการศึกษา ค้นคว้าวิจัยความสมบูรณ์ของดิน น้ำ ป่าให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดีครับ เราจะไปฟังเสียงของอาจารย์จากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ที่พาน้องๆนักศึกษามาหาความรู้ที่นี่กันบ้างครับ
อันนี้เป็นไม้พื้นถิ่นนะเด็กๆอาจจะไม่เคยเจอที่ไหนนะครับลูกอ่าต่อไปเลยครับผม ครับสำหรับวันนี้ครับเราพานักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์นะครับชั้นปีที่หนึ่งนะครับมาศึกษาธรรมชาติณสวนพฤกษศาสตร์นะครับเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของพันไม้ภูมิสถาปัตย์นะครับรวมถึงการจัดสวนนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการให้เด็กๆได้มีความรักและก็ภูมิใจนะครับในการอนุรักษ์นะครับทรัพยากรในท้องถิ่นครับผมปัจจัยที่เรามาที่นี่ครับเนื่องจากว่าเป็นสวนที่อยู่ใกล้เมืองนะครับคือไม่ไกลมากไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยสามารถเดินทางมาง่ายนะครับผมแล้วก็ผมมองว่าอยากให้เด็กเริ่มต้นจากที่เดินทางง่ายสะดวกแล้วก็มาเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะกลับไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการเสริมสร้างความสุขให้กับชีวิตและก็อาจจะต่อยอดเรื่องของธุรกิจในเรื่องของมาดูพันไม้ที่สามารถทำในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับผม ต้นขวากต้นขวาก นั่นเองนะครับลักษณะก็จะเป็น ไม้ทรงพุ่มเหมือนกันนะครับต้นใหญ่ นะครับที่นี่บอกเลยว่าเขาเด่นในเรื่องของภูมิสถาปัตย์นะครับก็จะพาเยี่ยมก็จะให้ดูโดยรอบของการจัดสวนต่อมาเดินเยี่ยมชมนะครับในส่วนของแนวศึกษาธรรมชาติจุดและจุดสำคัญต่อมาคือในเรื่องของการรวบรวมสมุนไพรท้องถิ่นนะครับเราจะดูหลักๆสามส่วนตรงนี้ครับผมส่วนในนี้นะครับ ใครมาแล้วก็เกิดความประทับใจนะครับมีพันไม้ที่หลากหลายมีการจัด ภูมิสถาปัตย์ที่ลงตัวนะครับเข้ามาแล้วก็ร่มรื่นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับแล้วก็ผมเน้นย้ำนะครับว่าอยากให้คนในที่นี่ผมมองว่าเป้าหมายบรรลุคือคนในพื้นที่เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยได้ได้เกิดความภาคภูมิใจในทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นนะครับ มันมีมะไฟลิงมะไฟกาไม้ไฟกาจะเป็นลูกสีแดงอ่า
เปรี้ยว
อ่าครับผม นี่ออกเปรี้ยว
มีใบ เอ่อ
ได้ความรู้มากกว่า รู้สึกเอ่อได้ เหมือนเปิดโลกกว้างกว่า ได้รู้จักสายพันธุ์มากกว่า แล้วก็ได้รู้จักเอ่อการจัดสวน การจัดต้นไม้ ไม่เคยค่ะ มาที่นี่เป็นครั้งแรก ประทับใจมากเลย เป็นที่ที่สวยงามมาก ที่นี่มี ที่ศึกษามากมาย ความรู้เยอะ แล้วก็ เอ่ออากาศธรรมชาติที่นี่ดีมาก ค่ะ มีความสมบูรณ์
สถานที่สวยมากแล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับ บรรยากาศที่เป็นในการจัดสวน เป็นสวยงามครับผมแล้วก็ ควรอนุรักษ์ครับเพราะถ้าไม่อนุรักษ์จะกลายเป็นสูญพันธุ์ครับผมเชิญชวนกับเพื่อนว่า ได้มามาที่นี่แล้วก็ได้ ดูความจัดสวนแล้วก็เป็นการ ต้นไม้ที่ ไม่เคยได้ศึกษามาก่อน
ก็คือนอกจากยอดของมันใช้ประโยชน์ได้แล้วก็คือยังเขายังใช้ไปเรื่องของการทำ ทำไม้ประดับเที่ยวกว่าละไม อ่ามันมีมะไฟลิงมะไฟกา
คุณผู้ชมครับป่าไม้และพันไม้ต่างๆกว่าจะโตเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ได้
มะไฟกาเป็นลูกสีแดง
มันไม่ได้ใช้เวลาระยะสั้นๆ แล้วมันโตสมบูรณ์ได้นะครับ มันต้องใช้เวลาตามวัฏจักรของมัน การตัดไม้ทำลายป่ากับการปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทน มันจะใช้เวลาแตกต่างกันมากเลยนะครับ เราอยากจะให้ทางเยาวชนช่วยกันดูแลบำรุงรักษาป่า ให้มีการคงอยู่กับผืนแผ่นดินไทยต่อไปครับ
ก็มันจะมีใบจะ
อ่า
ขนาดของใบจะเล็กกว่า
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม กับสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ที่ได้รวบรวมพันไม้ประจำท้องถิ่น และพันไม้หายาก และยังมีเส้นทางธรรมชาติที่เปิดให้ผู้คนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ ซึ่งนอกจากจะให้ความรู้แล้วยังมีการปลูกฝังในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ ให้เกิดความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อส่งต่อให้กับเยาวชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในรายการมองมุมบวก ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มองมุมบวก